เพื่อนเจ้าสาวดื่มเหล้าจนตาย บทเรียนสอนใจจากวัฒนธรรมจีน เพื่อนเจ้าสาวในประเทศจีนเสียชีวิตหลังจากดื่มเหล้า Baijiu เหล้าขาวที่ทำจากข้าวดีกรีกระฉูดจนเมาไม้ นางสาวหยางวัย 28 ปี เป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งงาน ณ เมืองในจังหวัด HAINAN หรือฮาวายของจีน การดื่มสุราเป็นส่วนหนึ่งของพิธีแต่งงานในวัฒนธรรมจีน จากวิดีโอเราสามารถเห็นได้ว่า เธอไม่มีทางเลือกนอกจากจะดื่มเหล้าซึ่งมีชื่อเรื่องความแรงจนเกือบถึง 60 ดีกรี ในขณะที่ฝูงชนเชียร์ให้หยางดื่มสุราจนหมดแก้ว เธอได้พยายามดื่มจนถึงกับหมดสติ ไม่มีใครคิดเลยว่าเธอตกอยู่ในอันตราย ชายคนหนึ่งได้อุ้มเธอขึ้นมาจากพื้น แล้วเข็นเธอออกไปโดยใช้รถเข็นสัมภาระ หยางถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาเที่ยงคืน หลังจากใช้เวลานานกว่า 40 นาทีในการช่วยให้เธอฟื้นคืนสติ หน่วยแพทย์ฉุกเฉินก็ได้ประกาศว่าเธอเสียชีวิตจากการสำลักอาเจียนของตัวเอง การดื่มสุราเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความคุ้นเคยระหว่างประชาชนชาวจีน ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงความน่าเชื่อถือและความสามารถในการดื่ม การเสียชีวิตของสาวรายนี้ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมเก่าแก่ของจีนเรื่องนี้ คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ